สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่เกม Princess Connect Design กันอีกแล้วนะครับผม ก็เราก็อัพคลิปเกี่ยวกับเกมนี้ติดต่อกัน สอง วันแล้วนะครับ ซึ่งที่ผมอัพเกมนี้อีกเนี่ยเพราะว่ามีคนขอมาให้ผมทำเกี่ยวกับวิธีการเล่นสำหรับมือใหม่นะครับผม ซึ่งผมก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ว่าเกมอย่างนี้เนี่ยนะมันควรมีวิธีเล่นในการแนะนำมือใหม่ให้เล่นว่ามันเล่นยังไง คือผมไม่เข้าใจเว้ยคือแบบฮะเกมเล่นผ่านด่านโง่ๆเปิด auto โง่ๆเล่นเคลียร์ด่านไปเรื่อยๆมันต้องสอนด้วยเหรอวะเกมอะเกมอย่างนี้มันต้องสอนด้วยเหรอกูไม่เข้าใจ แต่ไหนๆก็มีคนขอมาแล้วทำไมจะไม่ทำล่ะเนาะ อ้ามา ซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นเกมพวกเพศเคลียร์ด่านได้ของอุปกรณ์มาทำให้ตัวละครเก่งขึ้นนะครับผมก็เนี่ย ก็เคลียร์ด่านไปเรื่อยๆได้เพชรมาได้เพชรมาทำอะไรเอาไปเปิดกาชาเปิดกาชาเอาตัวละครใหม่เอามาอัพเรื่อยอัพเลเวลหาอุปกรณ์อัพเลเวลหาอุปกรณ์เพิ่มดาวนู่นนั่นโน่น มันก็เป็นเกมอย่างนี้แหละนะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่เข้าใจว่าจะ ทำคู่มือมาทำไม แต่ก็ไหนๆก็ขอมาแล้วทำหน่อยสักแล้วกันนะครับผม ก็ อย่างแรกเลยนะครับผมคือผู้เล่นมือใหม่เนี่ย
この胸の高ぶるような楽しい出来事はないか？
หาเพชรง่ายชิบหายอย่างแรกเลยคือ หาเพชรง่ายมากๆและเห็นไหมครับว่า
ないならば私が火種を。
stage ที่ผมอยู่เนี่ยคืออะไร ผมอยู่ stage ที่บท สามสิบหกเว้ย ซึ่งหนึ่ง stage นะครับผมจะมีด่านทั้งหมดประมาณ สิบสี่ ด่านถึง สิบห้า ด่าน ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ หนึ่งบทมี สิบสี่ ด่าน หนึ่งอ่าหนึ่งด่านได้ สามสิบ เพชร สามสิบคูณสิบสี่ ได้ สี่ร้อยยี่สิบ เพชร สี่ร้อยยี่สิบ เพชรคูณสามสิบหก ก็ได้ประมาณ โอ้ชิตหมื่นกว่าเพชรอ่ะ คือตกตกตกแล้วนะเว้ยท่านผู้ชม ได้ประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าเพชร ซึ่ง หนึ่งหมื่น กว่าเพชรเนี่ย เปิดกาชาได้กี่ multi สิบกว่า multi นะนะผู้เล่นใหม่เนี่ยจะมีแหล่งฟาร์มเพชรที่โคตรพ่อโคตรแม่มาหาเยอะเยอะชิบหาย และยังไม่นับนะเว้ย ยังไม่นับพวกหอคอยลูน่า หอคอยลูน่าคืออะไร เป็นอีเวนต์หอคอยนะครับผมที่ทำให้เราสามารถมาเล่นแล้วก็ฟาร์มเพชรได้ และเห็นไหมหอคอยมีกี่หอคอยแล้วตอนนี้นะปัจจุบันนะครับผม มี สี่ร้อยสี่สิบ ชั้น และแต่ละชั้นได้เพชรเท่าไหร่ หกสิบ เพชร ซึ่งถ้า หกสิบ เพชร คูณไป สี่ร้อยสี่สิบ ได้กี่เพชร ได้กี่เพชรไว้ท่านผู้ชม เป็นหมื่น เป็นหมื่น คือเอาง่ายๆนะเว้ย ผู้เล่นใหม่อ่ะ มีเพชร มีแหล่งฟาร์มเพชรที่โคตรพ่อโคตรแม่เยอะ และมีหนำซ้ำ ยังมีอะไรอีก มีเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องตัวละคร เนื้อเรื่องหลัก เนื้อเรื่องกิลด์เนื้อเรื่องพิเศษ เนื้อเรื่องพวกนี้อ่านแล้วได้อะไร อ่านแล้วได้เพชร และคือเห็นไหมว่าแหล่งฟาร์มเพชรของผู้เล่นใหม่มันจะเยอะแค่ไหนลองคิดสภาพดูนะ เคลียร์เนื้อเรื่องปกติได้หมื่นกว่าเพชร อ่านเนื้อเรื่องตัวละคร อ่านเนื้อเรื่องเกมได้อีกเพชร ได้เพชรมาอีกถลุงหนึ่ง เล่นของโคโรนาได้เพชรมาอีก โอ้โห แหล่งฟาร์มเพชรนั่งเยอะจริงๆ ได้ไม่หนำซ้ำนะเว้ย ลง arena ไต่ rank สูงๆ ได้เพชรเพิ่มอีก ได้เพชรแบบเพชร โอ้โหเพชร คือมองไปทางไหนกูก็เจอแต่ทะเลเพชร กองเพชรที่แบบ ไม่มีที่สิ้นสุดอะเว้ย คือโอ้โห เนี่ยคือแบบ ผู้เล่นใหม่เกมนี้นะบอกเลยว่าแหล่งฟาร์มเพชรนี่คือแบบมหาศาลเกินคำจะบรรยายเลยจริงๆนะครับผมซึ่ง แน่นอนว่าก็มีสิทธิ์ด้วยอาจจะถึงเลยก็ได้นะครับคือการเปิดกาชาจนได้การันตีการันตีเกมนี้อยู่ที่สามร้อยโลนะครับผมก็คือสาม ร้อยครั้งนั่นแหละก็คือประมาณ สี่หมื่นห้าพัน เพชร ถ้าสมมุติท่านผู้ชมที่เป็นมือใหม่เก็บเพชรถึง สี่หมื่นห้าพัน เพชรแล้วเนี่ยก็สามารถเปิดได้การันตีตัวละครตัวนั้นเลยนะครับผม ก็แต่ถ้าโชคดีก็คือได้ก่อนการันตีนั่นแหละนะครับผม โอเคสิ่งที่ผู้เล่นใหม่ควรรู้นะครับผมว่าเกมนี้เนี่ยมันควรปั้นตัวละครยังไงก็ หรือตัวละครที่ควรมีควรควรปั้นตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยเพื่อที่จะไม่แบกไปจนถึงท้ายเกมได้นะครับผม แต่ถึงตอนนี้คือยังไงเดี๋ยวตอนนี้ท้ายเกมบางตัวผมก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับก็เพราะว่า beta มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่า beta เกมนี้เนี่ยแม่งมาจากตู้กาชาโดยเฉพาะเลยคือตู้ใหม่อัพลงปุ๊บตัวละครเก่าแม่งโละทิ้งเอาตัวใหม่ที่เป็นกาชามาใส่แทนเลยแบบ beta มันเปลี่ยนไปตลอดเวลานะครับผมดังนั้น ตัวละครที่ผมแนะนำไปเนี่ยก็อาจจะใช้ได้ไม่ได้ดีใน พี วี พี แต่อาจจะใช้ได้ดีในการเล่นเคลียร์ด่านต่างๆนะครับผม โอเคนะครับตำแหน่งแรกเนี่ยจะเป็นตำแหน่งของแท้งนั่นเองนั่นเองนะครับผมแท้งที่ผู้เล่นใหม่ควรปั้นเนี่ยนะครับก็ขอแนะนำให้เป็นตัวละครอย่าง คูกะ คูกะและก็ นี่นะครับผม มิยาโกะ สองตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นสองตัวละครแท้งที่ดีมากๆเลยนะครับ มิยาโกะเนี่ยเป็นแท้งของ ทีมกายภาพเป็นตัวละครแท้งที่กันกายภาพได้ดีมากๆเนื่องจากว่า skill เนี่ย มัน นี่นะครับผมเห็น skill นี้ครับแค้นใจจังละเนี่ย skill นี้นะครับคือจะทำให้ตัวละครของมิยาโกะเนี่ยอยู่ในสภาวะไร้เทียมทานชั่วขณะนะครับสภาวะไร้เทียมทานชั่วขณะเนี่ยหมายความว่ายังไงก็คือตัวละครของมิยาโกะเนี่ยจะไม่ได้รับความเสียหายใดๆเลยนะครับในช่วงเวลาหนึ่งถ้าสมมุติตัวละครฝ่ายศัตรู ulti ใส่มิยาโกะถ้าใส่มิยาโกะตอนใช้ skill นี้อยู่เนี่ยมิยาโกะจะไม่ได้รับ damage อะไรเลยนะครับผมซึ่งเป็นตัวละครที่ดีมากๆในต้นเกมที่ควรปั้นเลยนะครับผม ตัวละครต่อไปนะครับที่ผมพูดเมื่อกี้ก็คือคูกะคูกะเนี่ยก็เป็นแท้งเหมือนกันเป็นแท้งของทีมเวทก็คือแท้งกันเวทนั่นเอง เพราะว่าตัวละครของคูกะเนี่ยจะยังไงดี มี skill ยั่วยุศัตรูแล้วก็ทำให้เพิ่มพลังป้องกันกายภาพแล้วก็ฟื้นฟู เอช พี เอาจริงอะคูกะนะคือไอ้เพิ่มป้องกันกายภาพเนี่ยไม่ต้องไปสนใจเพราะว่าคูกะมันเป็นตัวละครกันเวทเว้ย นี่นะครับผมเห็นปะ นอกจากอันเนี้ย skill ยั่วยุเพิ่มป้องกันกายภาพให้ตัวเองแล้วยังจะเพิ่มป้องกันเวทให้ตัวเองอีกในอีก skill หนึ่งนะครับผมก็ เป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะล่อตีนศัตรูได้ดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็แข็งแกร่งด้วยนะฮะ แล้วก็เห็นป่ะนี่ ulti ของคูกะนะครับผมจะทำให้สร้าง barrier ดูดซับ damage เวทอีก ห้าพันแปดร้อยแปดสิบ หน่วย แล้วก็ฟื้นฟู เอช พี ตัวเองอีกต่างหากนะครับผม เป็นแท้งที่รับเวทได้ดีมาก และยังมีหนำซ้ำถ้าใช้ ulti ปุ๊บยังจะฮิวตัวเองได้อีกนะครับผมดังนั้นสองตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นแท้งที่ดีต้นเกมและควรหามาใช้อย่างยิ่งเลยนะครับผม ถามว่าตอนนี้ผมใช้พวกเขาสองคนไหมก็ไม่แล้วนะครับ เพราะว่า meta มันเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆแล้วเนาะแต่ก็ อย่างน้อยอะอย่างน้อยสองตัวละครตัวนี้ก็มีประวัติศาสตร์กับผมมานานนะครับ เพราะว่าแบกผมมาเยอะอยู่พอสมควรนะครับผม แล้วถามว่าแท้งตัวอื่นเนี่ยน่าปั้นไหมก็ถ้าจะให้พูดนะ ปั้นสองตัวนี้ไปก่อนเว้ยตัวละครตัวอื่นนะค่อยไปว่ากันทีหลัง เพราะว่า meta มันเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆ ดังนั้นก็ ผมจะพูดตัวละครที่มันควรใส่และควรมีก่อนละกันนะครับ ตัวละครหลังจากนี้ค่อยไปพูดถึงละกันเนาะอ่ะ ตัวละครแท้งสองตัวที่ควรใส่เนี่ยพูดไปละ ต่อไปเป็นสาย healer ใช่ healer นะครับต่อไป healer ที่ควรปั้นต้นเกมเนี่ยมีหลายตัวเลย แล้วก็มีแนะนำเยอะด้วยนะ เพราะว่า healer มันเยอะมากเลยนะครับเกมนี้ก็ ไล่เลยไม่มีกี่ตัวอ่าอ่ะตัวแรกนะครับเป็นของยุยนะครับผม ยุยตัวนี้ถ้าจะไม่ผิด หนึ่งดาวนะครับ น่าจะมีกันทุกคนแล้วก็เป็นตัวละคร heal ที่ดีมากต้นเกมนะครับผม อ่ะตัวละครต่อไปเป็นตัว heal ก็เป็นจีกะนะครับ แล้วก็อ่ะต่อนะครับ มีอะไรอีก อ่า อันนี้นะครับผม ตัวนี้ผมก็เห็นคนใช้บ่อยนะครับกับมิซาโตะ แต่ผมไม่ได้ปั้นเธอเพราะว่าผมคิดว่าตัวละคร heal อย่างยุยเนี่ยก็ใช้คุ้มแล้วเนาะ แต่มิยาโกะก็ดีเหมือนกันนะครับผม อ่ะ มีตัวอะไรอีกเอ่ย อ่ะหมดแล้วนะครับเกมนี้ เอาเห็นเอาจริงๆว่า heal เนี่ย เห็นเห็น heal หลักๆที่ผมคิดว่าแนะนำเนี่ยมีแค่สามตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยพูดถึงอย่างอื่นทีหลังเนาะ ยุยนะครับผม ulti ก็คือ ulti และ heal เพื่อนทั้งหมด แต่อันนี้เป็นของสายหกอันนี้คือ ulti แบบหกดาวแล้วนะครับ คือ ulti หกดาวเนี่ยคือมันจะเพิ่มจากปกติมันไปจะเพิ่มเยอะกว่าเดิมเนาะ ก็ผมไม่แน่ใจนะว่าถ้าเป็นก่อนร่างก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะ มันจะเท่าไหร่นะจำก็จำไม่ได้เนาะแต่ก็คือเอาง่ายคือแค่เพิ่ม เอช พี นะครับผมถ้าจะไม่ผิดนะ ก็จะประมาณนี้กับยุยนะครับ แล้วก็มีโอเคต่อไปนะครับผม เป็นตัวของจีกานะครับอ่ะ ulti ก็คือ heal เพื่อนทั้งหมดแล้วก็อัญเชิญภูตเนาะก็คล้ายๆยุยต้นเกมแหละตัวละครสองตัวนี้คล้ายๆกันเลยนะครับ heal เหมือนกันเลย แต่ก็ไม่ได้มีอะไรมากกันเนาะก็ heal และเสกภูตก็เฉยๆอ่ะ <laughs> ก็ก็ถือว่าเป็นตัวละคร heal ที่ มีต้นเกมก็ไม่ได้เสียหายหรอกปั้นๆไปเถอะนะครับตัว heal เพราะว่าเกมนี้เนี่ยต้องใช้ตัว heal นะครับในการเล่นดันต่างๆเนาะ ตัวละครต่อไปนะครับกับมิซาโตะ มิซาโตะเนี่ยฮิลให้เพื่อนทั้งหมดและเพิ่มพลังป้องกันเวทให้เพื่อนด้วย ไอ้ตรงส่วนนี้เนี่ยคือผมคิดว่ามิซาโตะเนี่ย อาจจะบางคนอาจจะไม่มีเพราะมิซาโตะต้องเปิดกาชาหาไงเพราะเป็นตัวละครสองดาวนะครับผมถ้าจะไม่ผิดนะ ก็ถ้าใครมีก็ปั้นมาได้นะครับเพราะว่ามิซาโตะเนี่ยจะฟื้นฟู เอช พี ให้เพื่อนด้วยแล้วก็เพิ่มเกราะป้องกันเวทให้เพื่อนด้วยนะครับก็คือทำให้เพื่อนได้รับ damage เวทน้อยลงแล้วก็ฮิวเพื่อนนะครับก็ดีด้วยนะครับผมอ่ะก็จะประมาณนี้แล้วก็จะมี skill รองจะเป็นฟื้นฟู เอช พี ให้เพื่อนอีกนะครับตต่อเนื่องหนึ่งตัวเนาะ ก็ไม่ได้แย่ แต่เกมนี้เนี่ยก็ยังมีตัวละครตัวฮิวอื่นอีกนะครับผมที่เพื่อนๆน่าจะมีกันเนาะก็จะเป็นตัวของอ่าอยู่ไหนวะ เอ อ่าน่าจะอยู่แถวกลางเนาะ อ่ะนั่นนี่นะครับผมก็จะเป็นตัวละครของโคโกโรต้นเกมที่แจกมานะครับถามว่าโคต้นเกมแจกมาฮิวแรงไหมก็ มัน จะว่าไงดีอ่ะ มันฮิวตัวเองมากกว่าฮิวเพื่อนอ่ะอืมมันยังไม่ได้ซับเพื่อนขนาดนั้นนะครับผมต้องทำเป็นหกดาวก่อนนะเนาะถึงจะฮิวเพื่อนได้นะครับคือถ้ายังไม่ทำเป็นหกดาวก็อย่าเพิ่งปั้นมาใช้เลยเนาะ อ่ามีตัวอะไรอีกเอ่ย อ่านี่นี่นี่ตัวละครตัวนี้ก็เปิดกาชาเหมือนกันนะครับผมกับลินเนาะลินเนี่ยก็เป็นตัวละครที่ฮิวเพื่อนได้นะครับนี่นะครับผม ฟื้นฟู เอช พี ให้เพื่อนทั้งหมดแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีกายภาพให้เพื่อนทั้งหมดแล้วก็เพิ่มพลังป้องกันเวทให้เพื่อนด้วยนะครับเป็นตัวละคร support นะครับที่ฮิวเพื่อนได้เพิ่มโจมตีกายภาพเพิ่มป้องกันเวทด้วยนะครับก็ไม่ได้แย่ไปซะทีเดียวเนาะ แถมจะมี skill ทำให้ศัตรูเนี่ยติด stun ได้ด้วยนะก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับอ่ะ มีตัวอะไรอีกที่น่าสนใจบ้างสำหรับมือใหม่ก็ไม่น่ามีแล้วสำหรับ tank และก็ healer ที่เป็น support นะครับผม ต่อไปจะเป็นสายสุดท้ายคือสาย damage สาย damage จะเป็นแบ่งออกเป็นสองสายนะครับคือสาย damage กายภาพแล้วก็สาย damage เวทซึ่งต้นเกมเนี่ยอืมยังไงดีเนี่ย จะพูดยังไงดีตัว damage มันน้อยนะต้นเกมถ้าไม่จะเปิดกาชาหาจริงๆคือมันแทบไม่มีเลยนะครับผม ก็ถ้าจะเปิดอ่าไม่ใช่สิเรียกว่าไงดีถ้าจะปั้นอ่ะเออ ปั้นตัวละครเหล่านี้ไปก่อนแล้วกันนะครับที่ผมจะแนะนำเนาะอ่ะเดี๋ยวนึงนะเอาตัวละครที่ยังไม่เปิดกาชาก่อนแล้วกันเพราะว่าตัวเปิดกาชาแม่งคือกว่าจะเปิดได้บางคนแม่งลากเลือดเหมือนกันนะ อ่า ต้นเกมที่ damage ดีๆแล้วก็ใช้ได้ยาวๆอืม แต่ส่วนใหญ่มันก็เป็นตัวละครเปิดกาชาหมดเลยนี่หว่าใช่คือส่วนใหญ่ไม่มันเป็นตัวละครเปิดกาชานะครับก็ มันก็แนะนำกันไม่ได้เนาะเพราะว่าบางคนอาจจะไม่มีตัวละครตัวนั้นแต่ก็โอ้พูดพูดไปเถอะแล้วกันอ่ะ Damage กายภาพนะครับที่ควรใส่ในทีม เอากายภาพก่อนนะครับ ก็มีตัวละครของทามากินะครับผม ทำไมถึงทามากิถึงสนใจเพราะว่า skill ulti ของเธอเนี่ยคือ จะทำ damage กายภาพใส่ศัตรูแถวหลังหนึ่งตัวนะครับผมซึ่ง การที่ทำ damage กายภาพใส่ศัตรูแถวหลังเนี่ยก็คือเราจะไปล้วงหลังของฝั่งตรงข้ามคือฝั่งตรงข้ามจะมีตัวละครแบบ support อยู่แนวหลังไงถ้าใส่ทามากิไปเนี่ยก็จะทำให้ฝั่งตรงข้ามไม่มี support ในการ heal แล้วเราก็จะฆ่าฝั่งตรงข้ามได้เร็วขึ้นนะครับผมก็เป็นตัวละครที่ล้วงหลังได้ดีมากเลยนะ นะ ตัวต่อไปก็เป็น ริโน ริโนเนี่ยเป็นตัวละครที่เรียกว่าไงดี ulti เคลียร์ด่านได้บ่อยมากนะครับผมเพราะว่าทำ damage ใส่กายภาพใส่ศัตรูทุกตัวเลยนะครับผม ถ้าสมมติศัตรูยืนติดกันแบบแถวหน้าๆนี่คือ ulti นี่คือโดนทุกตัวเลยนะครับดังนั้นก็ ปั้นปั้นเลยเพราะว่าเอาไปเคลียร์ด่านโดยเฉพาะเลยนะครับผมอ่ะ ตัวต่อไปก็เป็นของ เรเรถึงยังไม่หกดาวก็เก่งปั้นมาใช้ก่อนได้นะครับ ulti ก็แรงด้วยไม่ได้แย่ขนาดนั้น อ่ะ อิโอริฮิโอริ ไม่ได้แย่แต่ ถ้าไม่หกดาวอย่าเพิ่งปั้นแนะนำตรงนี้ก่อนแล้วกันถ้ายังไม่หกดาวอย่าเพิ่งปั้นนะครับเพราะว่า damage มันจะเบามากอ่ะ นี่นะครับต่อไปก็เป็นตัวละครของอาริสะนะครับ ulti ยิงศัตรูตัวเดียวแล้วก็ ทำ damage ได้แรงขึ้นถ้ายิงใส่แถวหลังนะครับผมไม่เอ้ยไม่ใช่สิ ถ้าใช้ Union Burst ไปแล้วอะ Union Burst ครั้งต่อไปจะยิงแรงขึ้นก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับแล้วก็มี skill นี่ จะเป็น skill ฟื้นฟู ที พี ตัวเองทำให้เราใช้ ulti ได้เร็วขึ้นอีกต่างหากนะครับผมก็เป็นตัวละครที่ยิง ulti เร็วมาก ulti รัวมากนะไม่ได้แย่เลย ตัวต่อไปนะครับกับมูอิมิก็ตัวละครกาชานะครับที่ผมปั้นไปเมื่อวานก็โหดมากๆถ้าใครเปิดได้ก็ดีใจด้วยนะฮะเพราะว่าเป็นตัวละครแบกสายกายภาพเลยแหละตอนนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นอ่าใครอีกวะ damage กายภาพที่คนมีนี่นะครับกับมาโคโตะมาโคโตะเนี่ยไม่ไม่ได้เป็นตัวละครทำ damage แรงขนาดนั้นแต่เพราะว่ามาโคโตะมี skill ทำให้พลังป้องกันศัตรูลดลงนะครับผมก็ เอาไป combo คู่กับตัวละครอื่นได้ที่ทำ damage กายภาพนะครับจะทำให้ damage กายภาพของเพื่อนทุกคนนั้นเนี่ยได้ตีแรงขึ้นนะครับผมอ่ะ อ่า อ่าตัวนี้นะครับผมกับเอริโกะนะ ulti แรงไม่มีอะไรจะพูดมากกว่านั้นนะครับเพราะผมก็ปั้นมาใช้อยู่ในช่วงหนึ่งเนาะ อ่ะคาโอริหมัดแรงมาก ulti ถือว่าใช้ได้ในต้นเกมปั้นมาใช้ไว้ก่อนก็ถือว่าดี อ่ะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับต้นเกมก็ตอนนั้นก็เห็นคนใช้เยอะเหมือนกันนะครับกับซูซึนะนะ ulti ก็คือทำ damage ใส่กายภาพใส่ศัตรูตัวเดียวแล้วก็เนี่ย นี่เรียกว่าเป็นตัวละครที่ทำ damage กายภาพหนักหน่วงเหมือนกันนะไม่ได้แย่เลยนะครับผมอ่ะ อ่า ประมาณนี้ปะใช่ไหมตัวละครกายภาพต้นเกมที่แนะนำอ่าอันนี้นี่นี่นี่ อากิโนะก็ดีเป็นตัวละครกาชาที่เปิดมาได้ก็ทำ damage กายภาพต้นเกมแบกได้อยู่พอสมควรนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะ เห็นปะเพราะว่าผมก็ปั้นมา rank สิบเลยนะตอนนั้นน่ะเพราะว่ามันเก่งนะครับผมช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็ซาเลนก็เหมือนกันก็เก่งช่วงหนึ่งปั้นมา rank เก้าก็ใช้บ่อยนะครับตอนนั้นถ้ายังไม่มีตัวละครอื่นมาใช้อะเนาะ อ่านี่ก็ใช้อยู่ช่วงหนึ่งนะครับผมกับมิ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 ก็ใช้อยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกัน ก็ทำ damage กายภาพใส่ศัตรูหนึ่งตัวปุ๊บคือ ulti จะแบ่งเป็นสอง phase นะครับคือฟาด ulti ครั้งแรกใส่ศัตรูตัวหน้าแล้วก็ ulti ครั้งที่สองเนี่ยจะลงศัตรูคือตัวละครที่อยู่ใกล้เคียงกับตัวแรกที่โดนไปนะครับผมก็ แรงแรงพอสมควรเลยไม่ได้แย่เลยนะครับอ่ะ ตัวละครออกไปก็ ลินนอนก็ใช้อยู่ช่วงหนึ่งแต่ก็ไม่ค่อยแนะนำให้ปั้นเท่าไหร่ อ่าโมนิก้าก็เหมือนกันนะครับเพราะว่า จะว่าไงดีก็นะ damage อ่ะมันมีตัวละครอื่นมันดีกว่านี้ ตัวละครที่เหลือก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับถ้าอยากปั้นก็ปั้นมาใช้ได้ก็ตัวละครที่แนะนำอีกตัวนึงก็จีต้าแล้วกัน เพราะว่าจีต้าเนี่ยอนาคตจะได้ปั้นเป็นหกดาวได้นะครับก็ก็ถือว่าตอนนี้ก็ยังคนใช้อยู่แหละเพราะว่า damage แรงมากเลยนะจีต้าไม่ได้แย่เลยนะครับผม อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับตัวละคร damage กายภาพเนาะ ก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะ อืม เอ้ยลืมอีกตัวหนึ่งดีกว่ากับคิตติน่านี่นี่ตัวกาชาเหมือนกันนะถ้าใครเปิดได้ก็ถือว่าเก่งนะครับคิตติน่าเนาะ ต่อไปเป็น damage เวทนะครับผมก็แคลต้นเกมที่ปั้นเป็นหกดาวได้ ถามว่าแคลต้นเกมเก่งไหม แรง แต่ มันก็งั้นๆน่ะตัวละครตัวอื่นดีกว่านะครับผมอย่างลีโนเนาะ ตัวละครต่อไปก็เป็นนี่นะครับตัวละครตัวนี้คล้ายๆลีโนเลยนะครับผมกับอาซึฮาซึเนะฮาซึเนะฮาซึเนะเนี่ย ulti ก็ทำเหมือนลีโนเลยก็คือทำ damage เวทใส่ศัตรู รัวๆนะครับเหมือนลีโนเลยนะครับก็ เอาไว้เคลียร์ด่านได้เร็วขึ้นนะไม่ได้แย่เลยนะครับผมอ่ะ ก็มีตัวละครของอาจารย์อีโอเซนเซตัวละครที่ทำให้ศัตรูเนี่ยติดโยยูนะครับไม่ใช่โยยูสิเรียกว่าอะไรดีอ่าติดล่อลวงก็คือทำให้มันติดกันเองนั่นแหละก็ถือว่าดีมากต้นเกมนะครับก็เอามาใช้กันได้เนาะ ถ้าใครเปิดหาได้ด้วยนะครับถ้าใครมีนะ อ่ะเคียวโกะ เคียวโกะ damage เวทใส่ศัตรูตัวเดียวแรงมากตอนนี้ผมก็ใช้อยู่นะ มีตัวละครไหนอีก damage เวทแรงๆอ่าห้า อ่ะแคลซัมเมอร์แล้วก็มาโฮซัมเมอร์ แรงมากถ้าใครเปิดได้ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้แรงมากๆจริงๆอ่ะเนเนกะ buff เวทให้เพื่อนได้ก็ถือว่าแรงเหมือนกัน หมดแล้วปะ อืมน่าจะหมดแล้วนะครับตอนนี้เอ้ยนี่ ผมก็เห็นคนใช้อยู่นะครับแบบผมกับนานากะนะตอนนี้ก็เห็นคนใช้อยู่เหมือนกันแต่แบบมันดีหรอวะผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่เพราะว่ามันมีเนี่ยป้องกันเวทศัตรูด้วยนะครับก็ถือว่าน่าจะใช้ได้แหละไม่ได้แย่เนาะ แต่ผมไม่อยากปั้นเท่าไหร่นะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้กับ damage เวท ตอนนี้เราพูดไปทั้งหมดกี่ตัวนะก็สามตำแหน่งก็มีตำแหน่ง tank damage แล้วก็ support ต่อไปเป็นยังไงดี support สนามไหมเรียกว่าอะไรวะคือ sup damage เออ sup damage ก็ได้นะเอาจริงๆอ่ะ ต่อไปน่าจะเป็น sup damage ที่ผมน่าจะคิดว่าดีนะครับในเกมนี้ก็ มีตัวละครของ ซึมุกิ ซึมุกิเนี่ย ulti ของเธอจะทำให้ศัตรูเนี่ย สลับที่กันนะครับผม แล้วก็ทำให้ติดเคลื่อนไหวไม่ได้ด้วยนะครับก็คือจะ สมมุติศัตรูมันมี support อยู่แนวหลังแล้วก็แทงอยู่แนวหน้าเนี่ยถ้าซึมุกิใช้ ulti ไปเนี่ยก็จะทำให้ support ที่อยู่แนวหลังเนี่ยมาแนวหน้าได้แล้วก็ทำให้เราสามารถฆ่า support ได้ก่อนนะครับผมและแทงก็แบบไปอยู่แนวหลังก็ไม่สามารถกัน support ได้แล้วนะ ซึมุกิก็เป็นตัวป่วนใน rank ดีๆนี่เองนะครับผมอ่ะ มิซึกิตัวละครนี้ก็เป็นตัวป่วนใน rank เหมือนกันนะครับผมเพราะว่า skill เนี่ยคือทำ damage หกร้อยสี่และทำให้ติดคำสาปนะครับลดความเร็วการเคลื่อนที่ของศัตรูด้วยนะครับทำให้ติดศัตรูตีช้าลงเนาะ แล้วก็นี่นะครับผมลดพลังป้องกันกายภาพศัตรูใน field อีกต่างหากเนาะ ก็เป็นตัวป่วนเลยดีๆนี่เองก็เป็น sup damage ที่ดีเหมือนกันนะครับผม ตัวละครที่เล่น sup มากกว่าทำ damage เนาะอ่าใครอีกเอ่ย อ่านี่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  กับคาซึมิคาซึมิก็เน้น sup เพื่อนมากกว่าทำ damage นะครับผมเพราะว่า ulti ก็คือลดป้องกัน เวทใส่ศัตรูลด ที พี ก็ประมาณนี้นะครับตัวป่วนเหมือนกัน อ่ะ sup dam sup dam อันนี้ก็เป็นตัวของอีเวนต์เหมือนกันนะครับผมกับคาซึมิ Magical Girl ก็เป็นตัวละครที่ใช้ ulti ลดลด ulti ศัตรูทำให้ศัตรูเนี่ยใช้ ulti ได้ช้าลงก็ป่วนเหมือนกันก็เป็น sup dam ที่ดีเหมือนกันนะ แต่ damage ของเธอเนี่ยมันไม่ค่อยได้เยอะขนาดนั้นนะครับผม อืมหมดแล้วป้าเพราะว่ามันก็ไม่ได้มี sup dam เยอะขนาดนั้นในเกมนี้นะครับผมอ่ะอันนี้นี่นี่นี่ ตัวป่วนสนามนะครับอายุมิ ผมเห็นคนใช้บ่อยมากและผมกำลังคิดอยู่ว่าจะปั้นเธอมาใช้ดีไหมเพราะว่าแม่ง stun ของเธอเนี่ยคือเรียกว่านานมากๆนานแบบนานชิบหายเลยนะกว่าจะหาย stun เนี่ยคือ โอ้โหรอบไปประมาณห้าวิถึงสิบวิได้เลยนะครับผมกับ ulti ของอายุมิเนาะ ก็อืมหมดแล้วป่ะที่น่าสนใจในตอนนี้เนาะ เพราะว่าตัวละครที่เหลือผมก็ไม่ได้ใช้แล้วก็ไม่ได้ปั้นด้วยนะครับ อ้าวมีซับแดมอีกตัวหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ปั้นมาใช้ลูน่า ลูน่าเนี่ยคือทำ damage เวทใส่ศัตรูตัวเดียวนะครับแล้วก็ลดจำนวนคุณและเพื่อนสูงสุดห้าคน นี่ก็คือยังไงดี จะว่าลูน่าเนี่ยเป็นตัวละครฆ่าเพื่อนตัวเองเว้ยคือยิ่งเพื่อนตัวเองยิ่งยังไงจ๊ะมันอธิบายยากนะลูน่าก่อนจะอืมก็ คือมันใช้ยากอะเอาง่ายๆคือมันใช้ยากนะครับผม คือถ้าใครรู้ใช้ลูน่าไม่เป็นอะอย่าใส่เลยดีกว่าเอาจริงๆ ก็ประมาณนี้กับซับแดมเนาะก็ผมก็พูดไปคร่าวๆแล้วว่าตัวละครไหนน่าใช้กับตัวละครไหนมันไม่ได้น่าใช้ขนาดนั้นนะครับผม ไม่ก็ท่านผู้ชมก็อาจจะอ้างอิงจากตัวละครที่ผมปั้นก็ได้นะคือถ้าใครอยากถ้าใครเห็นผมปั้นตัวละครไหนไปใช้ก็ก็ปั้นตามนั้นเลยก็ได้กันเอาจริงๆ เพราะว่าตัวละครที่ผมปั้นมาผมก็ใช้แทบทุกตัวเลยนะครับผมก็ประมาณนี้กับตัวละครในเกมนี้เนาะ โอเคต่อไปแนวทางการเล่น พี วี พี พี วี พี เนี่ยควรยังไงดี ทีม พี วี พี เนี่ยคือเราควรมีทีมป้องกันแล้วก็ทีมโจมตีนะครับผมคือทีมป้องกันก็คือในป้องกันอย่างเดียวเลยคือไม่ได้ สำหรับผมนะทีม พี วี พี เนี่ยแบ่งได้เป็นหลายทีมมากทีมยื้อเวลาทีมฆ่าศัตรูเร็ว ทีมแบบ ประมาณเนี้ยคือมันทำได้หลายทีมนะครับทีมที่ผมใช้ในการป้องกันฐานก็เป็นทีมแบบทีมแท้งบวก healer สามตัวเนี่ย แท้งหนาๆบวกฮิวยับยับก็คือแม่งจะฆ่าผมไม่ได้นะครับก็ประมาณนี้ แล้วก็วิธีดูเนี่ยว่าเราจะชนะศัตรูได้หรือไม่เราก็มาอ่านนะครับผมว่าศัตรูมีตัวละครอะไรบ้างในทีมเนาะ ก็ประมาณนี้ก็มีซาเลน ซาเลนเพิ่ม ulti เกตอัตตู อือหือ ผมจะไหวป่ะคนนี้ มาลองดูแล้วกันไหนๆก็พูดถึง พี วี พี แล้ว อืม ถ้าผม ulti ทีหลังเนี่ยผมแพ้เลยใช่ ulti ทีหลังคือผมแพ้ ulti ก่อนคือชนะชัวร์ป้าบล้านเปอร์เซ็นต์ อ่ะไปลุยเลยดีกว่า เอาจริงผู้เล่นใหม่อย่าเพิ่งมาลง พี วี พี เลยดีกว่าเพราะว่าตัวละครพวกของพวกคุณมันน่าจะยังไม่มีเนาะน่าจะยังไม่มีเลยแหละเอาจริงๆเพราะว่า ผมเป็นคนเรียกว่าไงดีก็ late game อยู่ในระดับหนึ่งนะครับผมดังนั้นตัวละครผมก็จะเยอะกว่าพวกคุณนะเนาะ ฮะแม่งไม่ตาย What โอ้โห อ่าฮ่าฮ่าฮ่าโจ๊กมาก กูฆ่าแม่งไม่ตาย จบเลยนะครับ เนี่ย พี วี พี มันก็จะประมาณนี้แหละ เป็นทีมเน้นฆ่าศัตรูเร็วทีมเน้นถึกคือทำให้ศัตรูฆ่าเราไม่ได้ทีมยื้อเวลาก็อย่างนั้นแหละ มันเล่นไต่ยากนะครับ พี วี พี คือไต่ยากมาก ก็เอาจริงๆก็อย่าเพิ่งมาซีเรียสกับ พี วี พี เลยผมคือถ้าจะให้เน้นนะเว้ย เน้นไปที่เคลียร์ quest หลักเอาเพชรมาเปิดกาชานะครับผม แล้วก็เล่นอีเวนต์ต่างๆนานาทำ quest นู่นนี่นั่นโน่นนะครับแล้วก็ถ้าเอาจริงๆก็หา clan อยู่ด้วยนะครับถ้ามี clan ที่ดีเนี่ย ก็อย่าลืมลง clan battle ด้วยนะครับผมเพราะมันจะทำให้พวกคุณได้ของจาก clan ได้เยอะด้วยนะครับผม เอาจริง clan ที่ผมอยู่มันก็กลางๆแหละมันไม่ได้โหดมากนะครับก็อันดับประมาณนี้ แต่ถามว่าอันดับประมาณนี้โหดไหม clan ผมก็อย่างนั้นน่ะ คือ damage มันก็ห่างกันไม่มากนะครับกับ clan ที่อันดับประมาณนี้อะเนาะ แต่ถามว่า clan ระดับหนึ่งในเซิร์ฟเนี่ยแม่งโหดขนาดไหนก็โหดชิบหายเลยแหละเอาจริงๆคือมันทำ damage ตีบอสได้โหดมากๆเลยนะครับผมถ้าหา clan ดีๆอยู่ได้ก็ ก็ถือว่าดีนะครับผม ดูดิดูแล้วมันทำ damage ดิสี่ร้อยเก้าสิบหกล้านเนี่ยแม่งดูดิยิ่งสูงแม่งยิ่งทำ damage ได้แบบเวอร์วังอลังการมากเนี่ยห้าร้อยล้านเนี่ย ไม่ใช่ห้าร้อยล้านห้าพันล้านอันนี้ก็หกพันล้านโอ้เจ็ดพันล้านดู damage แม่งเพิ่มเพิ่มทีละเรื่อยๆอันนี้ก็แบบพันล้านอันเนี้ยเก้าพันล้านแล้วแล้วก็แม่งหมื่นล้านใช่ไหมอันดับหนึ่งเนี่ย คิดว่าอันดับหนึ่งนะครับผมทำ damage ไปได้หมื่นสี่พันล้านคือโคตรบ้าเลยเว้ยคือ ไอ้พวกเนี้ยคือเป็นพวกที่เข้าใจถ่องแท้ถึงเกมนี้นะครับผมว่าทีมไหนควรจัดยังไงควรใช้ยังไงในการปั้นทีมนะครับผมก็ นะ คือแม่งเกินไปนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับตัวละครที่แนะนำไปก็อย่าไปลืมไปปั้นด้วยนะครับผมก็ มันไม่ไม่ได้มีอะไรแนะนำเยอะแหละเกมนี้นะครับอืม มันก็แนะนำอะไรมากไม่ได้อะเพราะว่าแต่ละคนก็มีเทคนิคการปั้นตัวละครต่างกันนะครับคือตัวละครตัวนี้ใช้คู่กับตัวนี้หรือใช้คู่กับตัวนี้มันดีกว่าก็ไอ้ตรงส่วนนี้เนี่ยควรไปศึกษาเพิ่มเติมด้วยตัวเองดีกว่านะครับผมคือผมก็แนะนำอะไรมากไม่ได้เนาะ ก็คลิปนี้ก็เป็นสอนนิดนึงนะว่าควรทำยังไงบ้างนะครับผม
戦場を満たす血だまりの上で
ก็ อาจจะให้
一緒に陽気なステップを踏もうじゃないか。
เนื้อหาข้อมูลไปได้ไม่เยอะสักเท่าไหร่ก็เอาจริงๆอ่ะไปศึกษาเพิ่มเติมเองดีกว่านะครับผมถึงจะเข้าใจดีกว่านี้เนาะ
さあ、お手をどうぞ。
โอเคนะครับผมท่านผู้ชมงั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ